โอเค เชื่อแล้ว ข้างบนเหนื่อยกันหรือยังคะ ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ โอเค เต็มแก้วเลยนะ ขอเสียงข้างบนหน่อยได้ไหมคะ เอ้ย นี่แหละ น่ารักสุดๆเลยนะคะวันนี้ โอเค สำหรับเพลงต่อไปนี้นะคะ แน่นอนว่าสำหรับเบลนะ เป็นเพลงสุดท้าย ก่อนสุดท้ายดีกว่า วันนี้มี special อีกสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ คิดว่าทุกคนน่าจะทั้งร้องทั้งเต้นกันได้แล้วนะ คิดรู้ไหมคะว่ากำลังจะร้องเพลงอะไร เอาปากกามา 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 โอเค เล่นทุกเวที ทุกคนก็ยังเล่นกับหนูปลื้มปิ่มมาก โอเคค่ะ ก็เอาปากกามาวงอ่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะเต้นได้อยู่ใช่ไหมคะ ยังเต้นกันได้อยู่ไหม ยังเต้นได้อยู่นะ โอเค เพราะฉะนั้นเพลงนี้เรามาทั้งร้องทั้งเต้นด้วยกันนะคะ อ่ะ ไม่ต้องสอนเต้นแล้วนะ ไหนใครยังเต้นไม่ได้บ้างคะ มีไหมคะ โอ้โห น่าเชื่อถือมากเลย อ่ะ อ่ะ สอนเต้นกันหนึ่งทีแล้วกันนะ ลองดูนะ ขอดูมือทุกคนสองมือระดับไหล่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาเต้นพร้อมกันนะคะ ท่าเป็นแบบนี้ ขอบคุณค่ะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอด และถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง อะไรมาก ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน พร้อมกันนะ นะ จ้าจ้าจ้าดีจ้าดีจ้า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 ดีดาดีจ้า จ้าดีดาดีจ้า โอ้ จ้าจ้าจ้าดีจ้าดีจ้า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 ดีดาดีจ้า จ้าดีดาดีจ้า โอ้ ก็ ที่ และฉันก็จะไม่เอา เอา ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจของฉันคนนี้ที่ และฉันก็จะไม่ออกいつから君としたの知りたい。私は君のタイプ。これ以上待たせないでよね。ねえ答えてよ。好きだとこにまで捨てて。私は君の全てが好き。優しくて何でも聞いてくれる。一つけ選べない犬全部になる好きよ All I can think about you now จะจะจะดีจะดีจะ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 ดีจะดีจะ Yeah จะดีจะดีจะ โอ้ เฉลยเธอนะสปอยได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งใดที่เธอได้อยู่ ตรอกสีลมขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม ขนาดมาสีผมกินของฉันเพื่อฉันก็เดาไม่ออกถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอกอีกแค่รักคือตาชีตาเราชีดีใจ私は君のタイプ気づかないだのでร้องผิดอ่ะ ねえ答えてよ好きなとこになる姿私は君のすべてが好き優しくて何でも聞いてくれる一つだけ選べない犬全部になる好きよสุดยอดมาก ฮุกสุดท้ายนะคะด้วยกันนะมา ถ้าชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา จะให้ฉันเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลงพร้อมกันนะ นะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกอย่างโอ้ ชอบที่เธอใจดีนะก่อนนะชอบเอาใจแกล้งกันแต่แต่ให้ฉันเลือกคนเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอบอก สุดยอดมากค่ะขอเสียงให้ตัวเองดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะ เก่งมากเก่งมากค่ะเวอร์ชันญี่ปุ่นตะกี้นี้ ร้องผิดนะคะได้โปรดอย่าเอาไปลง TikTok ฟังไม่ออกนะสิ เบลก็ฟังไม่ออกเหมือนกันค่ะทุกคนแต่เป็นว่าวันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะทุกคนที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะแต่ว่าวันนี้โชว์เรายังไม่จบนะคะก่อนจะถึงดีเจ มี special guest อีกนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอยู่ต่อกันก่อนนะ ขอเสียงดังให้กับทางจุ๊บแจงของเราหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ยังไม่จบนะคะ มาหรือยังคะ standby พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าจะเป็นใครคะ คิดว่าจะเป็นใครคะ ไม่ใช่พี่ติ๊กนะ พี่ติ๊กเล่นทุกงานเลยนะ